ให้สภาพเศรษฐกิจเพื่อให้สังคมที่มีความสงบสุขมีความสงบสุขเรียบร้อย ก็ผมได้นำของ
ที่เป็นโมตันแล้วกันนะ ลิมิเต็ด ดอทคอม
ฝั่งข้ามไปไม่สามารถข้ามทางแม่น้ำได้เพราะน้ำ
ทางฝั่งพม่าเรา
พม่าเขาสถานการณ์โควิด
เขาให้ ครับใช่ครับ
นะความมั่นคงก็
ก็เลยเอาข้ามคนละมันมาก
ไปที่
แล้วก็ก็คือช่วงน้ำกั้นเนี่ย
อ๋อช่วงแม่น้ำ
แค่นี้อันนี้คือฝั่งพม่านะฮะ
แค่นี้
ใช่ใช่แต่สัญญาณอ่ะสัญญาณก็คือได้แค่นี้ตรงจุดนี้นะ
ครับเขาก็มีอาจจะมีสัญญาณที่ส่งต่อไปอีกครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ตั้งแต่ทางฝั่งเขาสัญญาณเล่นไม่เสถียร
เออ พอสัญญาณ
เคไททันนะครับ
เอ
หรืออเกมแปด
อ
ดอท คอม นะครับที่จะต้องมา
เออ
ครับว่าเงินค่าจ้างมาจากตรงไหน
ไม่มีอุปสรรคอะไรการติดต่อเรื่องแบงก์สถาบันการเงินนะ
ครับ ครับ
ต่างๆไม่มีปัญหาเลยนะ
ไม่มีครับเราประสานงานครับ
ให้ความร่วมมือดี แล้วก็ใช้แล้วทิ้งนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
บางทีการเล่นพนันออนไลน์ไม่จำเป็นจะต้องเอาผลแพ้ชนะ แต่เรื่องผลต่างเหมือนฟุตบอลเกี่ยวกับเรื่องจำนวนลูก
ครับ
บาสเกตบอลก็เกี่ยวเรื่องจำนวนแต้ม หลังจากนี้ก็จะได้รีบไปกำชับบัญชานะครับในเรื่องของการที่เร่งรัดใน ตามชายแดนของในส่วนอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทางนี้และก็ลุ่มน้ำโขงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชายแดนอื่นๆทั่วไปที่เป็นแนวธรรมชาตินะครับ แล้วก็ทางฝั่งประเทศกัมพูชาด้วย มันก็คืออยู่ในทำนองเดียวกันก็คือมีการลักลอบเล่นการพนันไปมามีการ เล่นเว็บไซต์พนันบอลออนไลน์ที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนและก็มีคนไทยร่วมมือกับชาวต่างชาติที่จะเปิดการเอานำเอาคนไทยเนี่ย ไป ไปเปิดนะฮะสำนักงานนะฮะอยู่ตามฝั่งชายแดน ซึ่งทางเราเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราก็ได้มีการประสานงานกับทางประเทศกัมพูชาก็ไปตามจับมาได้ก็เป็นวงเงินนับร้อยล้านนะครับ ต้องรีบทำตอนนี้ตอนที่จะขยายผลเป็นวงเงินนับพันล้านเสียหายให้เกิดขึ้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของประเทศชาติ จะได้ บรรเทาเบาบางลงนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ผมก็ต้องมาตรวจ ดูสภาพความเป็นจริง เพื่อที่จะได้เห็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความเอาจริงเอาจังนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นการที่จะต้องเห็นผลงานเป็นในระดับ จำนวนวงเงินสูงหรอกครับ
ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นควันไฟที่เกิดขึ้นเราไปดับเราไปสกัดเสีย เราก็จะทำให้ไม่เกิด เป็นลักษณะของความเสียหายที่วงเงินสูงกว่านี้
ครับ
อันนี้ก็ต้องถือเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาที่ดี และเป็นตัวอย่างให้กับ ชายแดนหรือด่านใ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 น เลาะริมขอบ เขตที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านต่อไปเนาะ ที่ยังสำคัญอยู่ก็คือการที่มีการแอบอ้างหรือการเอาสำเนาบัตรประชาชนหรือเอาสิบสามตัวหลักของของประชาชนที่รู้เท่าไม่ถึงการ เอาไปใช้ใน